ลังพลกันบ้างครับ ผู้บัญชาการทหารบกครับตรวจเยี่ยมมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่กำลังพลหน่วยขึ้นตรงนะครับกองทัพภาคที่3นะครับในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะครับผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเดินทางตรวจเยี่ยม พร้อมนำของขวัญปีใหม่จากกองทัพบกมอบให้แก่ข้าราชการกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก โดยมีพลโทกิติพงษ์ชื่นใจชนครับแม่ทัพน้อยที่ 3 ให้การต้อนรับนะครับ โดยการเดินทางมาถึงนะครับผู้บัญชาการทหารบกได้รับการเคารพจากทหารกองเกียรติยศและสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระสุพรรณกัลยาลงนามในสมุดเยี่ยมที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปยังลานพื้นแข็งที่หน้าสโมสรบันเทิงทัพเพื่อพบปะเยี่ยมเยียนกำลังพลส่งมอบของขวัญปีใหม่จากกองทัพบกให้แก่ผู้แทนหน่วยซึ่งมีกำลังพลปฏิบัติราชการปกติและราชการสนามตามแนวชายแดนร่วมเป็นผู้แทนในการรับมอบเพื่อส่งต่อให้แก่ทหารหาญนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารทุกนายในการปฏิบัติงานในห้วงปีที่ผ่านมาครับ
โอกาสเดียวกันค่ะผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวอำนวยอวยพรปีใหม่แก่กำลังพลของทพ.3 โดยขอส่งความปรารถนาดีและกำลังใจให้กับทหารทุกคน โดยระบุว่าตลอดห้วงปีที่ผ่านมา ทหารจากกองทัพภาคที่ 3 ได้ปฏิบัติภารกิจในด้านป้องกันประเทศและปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ด้วยความมุ่งมั่น แม้จะต้องเผชิญกับความเหนื่อยยากและอุปสรรคนานับประการ แต่กำลังพลของกองทัพบกทุกนายต่างมานะพยายามทำให้ภารกิจทุกด้านสำเร็จลุล่วงเป็นผลดีต่อส่วนรวม อีกทั้งสามารถเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การช่วยเหลือประชาชนในยามที่ประสบภัยพิบัติ ก่อให้เกิดการยอมรับเชื่อมั่นศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพบก ที่พร้อมเป็นหลักด้านความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ตลอดจนสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศชาติ และดำรงไว้ ซึ่งบทบาทอันมีเกียรติในการรักษาความมั่นคงของชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไปค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงแนวชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหาเรื่องการกระทำความผิดกฎหมายหน่วยความมั่นคงหนึ่งคือกองทัพภาคที่
ค่ะ
3 คอยดูแลอยู่นะครับ
ค่ะ